แสวงบุญนะครับ นะนี่เป็นเทพเจ้าที่องค์ใหญ่ที่สุด นะครับในยุคนี้นะที่วัดเนี่ยนะไม่ใช่วัดเป็นวัดบ้านเกิดของท่านแต่ว่าเขามีความศรัทธาที่สร้างหลวงปู่แต่ละองค์ไว้ นะท่านผู้ชมหลวงปู่เป็นพระเกจิอาจารย์ นะครับที่ให้ดูนี่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังเข้มขลัง มีจิตและวิญญาณที่ ช่วยเราได้ช่วยทางใจช่วยทางอ้อมต่างๆนะครับนี่คือสิ่งติด นี่องค์ใหญ่ไหมท่านผู้ชมพามาดูใกล้ๆเลยมันจะได้ชัดไง ดูกันชัดๆเลยล่ะ เห็นไหม องค์ใหญ่จริงๆท่านผู้ชม กดไลค์แชร์ไว้ท่านผู้ชมไลค์กดแชร์ ไว้นะติดไว้ เราก็จะได้ชมบารมีและขอพรจากองค์ท่าน นะครับท่านจะได้ช่วยเหลือเราใครขาดตกบกพร่องประการใดใครเห็นคลิปแล้วนะกดไลค์กดแชร์หลวงปู่ท่านก็จะประทานพรแช่งให้พวกมึงรวยท่านเคยบอกไว้แล้วตั้งแต่สมัยท่านมีชีวิตอยู่นะพระเก่าๆเนี่ยท่านพูดไม่ไพเราะหรอกนะท่านผู้ชมพูดไม่ไพเราะพูดไม่ไพเราะจิตพูดไม่ไพเราะใจแต่ความเข้มขลังที่ช่วยเหลือหมู่มวลมนุษย์เนี่ยมีจิตใจมากเลยท่านผู้ชมนี่ ให้ดูอย่างนี้จะรู้เลยว่าองค์ใหญ่จริง นะครับท่านผู้ชมองค์ใหญ่มากๆนะหลวงปู่หลวงตาที่อยู่ที่นี่นี่นะครับท่านผู้ชม สาธุครับสาธุนะสาธุให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีไม่เจ็บไม่จน นะ ให้รวยๆกว่าคนอื่นถ้าใครชมคลิปนี้แล้วนะหลวงปู่ประทานพรให้ นะครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่วัดท่าเสา นะครับท่านผู้ชมผมก็เลยนำมาบอกผู้ชม พร้อมกันนะเนี่ย ดูองค์ท่านสิใหญ่นะดูมือดูแขนดูสรีระของท่านคนทำเนี่ยเขามีเจตนาที่ทำให้ให้เราได้ชมบารมีของท่านเห็นไหมองค์ใหญ่ไหมท่านผู้ชม ชมมือ นะนี่ โอ้โห สุดยอดของเกจิอาจารย์นะคะนี่หลวงปู่ นะครับหลวงปู่สุขนะ หลวงปู่ทิม นะครับ ไปต่อครับผู้ชม เราก็จะให้ผู้ชมได้ชมบารมีกันต่อนะนี่ นี่นะ หลวงพ่อเงินนะครับแห่งวัดบางคลานนะครับ องค์ถัดมานะจำวัดบางคลานเนี่ยจะต้องจำยันตรงเนี้ยยันที่มีฉัตรเนี่ยท่านผู้ชมเป็นยันส่วนตัวของท่าน นะครับแล้วก็เป็นบารมีของท่านนะครับหลวงปู่ทุกพระองค์ หลวงปู่เกจิอาจารย์นะที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาแกะแต่ละชิ้นแต่ละอันที่จะเอามาหล่อให้เราได้ชม สร้างบารมีเนี่ยท่านผู้ชมนะคิดเอาแล้วกันว่า มันยากแสนเข็ญขนาดไหน นะเพียงแต่เรา คำว่าสาธุเราก็ได้บุญแล้วล่ะนะท่านผู้ชมนะได้บุญของท่านที่ท่านช่วยโปรดเรานะได้หมดหนี้หมดสินได้มีกำลังใจกันทุกท่านทุกคนนะในช่วงนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของธุรกิจ นะครับดีมั่งไม่ดีมั่งปะปนกันไป นะนี่ท่านผู้ชม ดูเท้านะเขาบอกว่าหลวงปู่โตนะ จะขอพรท่านเนี่ยต้องขอที่นิ้วโป้ง นิ้วโป้งลงเนี้ยนะผู้ชมผมบอกให้ นะเขาขอกันอย่างนั้นให้จับหรือกางที่นิ้วโป้ง นะท่านก็จะถึงจุดประสาทของหัวใจ นะที่นิ้วโป้งเนี่ยท่านผู้ชมเพราะเหตุผลว่าประสาทสมองประสาทต่างๆนะควบคุมโดยที่นิ้วโป้งท่านผู้ชม เนี่ยเขาบอกให้ขอพรจากองค์ของท่านตรงเนี้ยนะท่านผู้ชมนะขอบารมีกับท่านตรงเนี้ยนะท่านจะส่งผลไปถึงดวงจิตดวงใจท่านจะให้เราสำลิดผลท่านผู้ชมนะหลวงปู่โตพรหมรังสีเมตตามหาบารมี นะครับท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านรู้จัก นะหลายคนหลายท่านได้รู้ว่าหลวงปู่โตเนี่ยเป็นพระเถระที่มีแต่ให้ ต้องให้ก่อนนะครับให้ก่อน นะ จะทำอะไรก็ตามท่านผู้ชมถ้าให้ก่อนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะมีความสุข รูปนี้เป็นหลวงพ่อเงิน มาเสร็จแล้วก็มาเป็นหลวงปู่โตมาเสร็จสุดท้ายนี่คือหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดท่านผู้ชมนะครับ หลวงปู่ทวดนะเหยียบน้ำทะเลจืดนี่ท่านสร้างไว้ให้เรามากราบไหว้สร้างไว้ให้เรามาขอบุญบารมี นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นสิ่งดีของเราที่หลายคนหลายท่านได้รู้จัก นะครับใครผ่านมา ชมคลิปนี้แล้วใครผ่านมาใน มิกเซอร์นี้แล้วก็ตามนะอย่าให้เจ็บอย่าให้จน นะไม่ให้จนกว่าคนอื่นให้ร่ำรวยให้ร่ำรวย นะครับด้วยพรหลวงปู่ทวด นะครับด้วยพรหลวงปู่โต พรหลวงพ่อเงินพรหลวงปู่สุขพรหลวงพ่อทิม นะครับก็มอบให้กับทุกท่านทุกคนนะครับจากวัดท่าเสา นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นศาลาหลังใหญ่นะที่อยู่ติดกับโรงเรียนเลยจะได้ยินเสียงนักเรียนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมเป็นศาลาหลังใหญ่มากแล้วก็อยู่ติดกับโรงเรียนแต่ว่าบรรยากาศตรงเนี้ย นะครับเป็นบรรยากาศสดๆที่ผมไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวผมไปหาเจ้าหน้าที่ที่วัดหรือหลวงพ่อท่านอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับเพราะมาเรามาไม่ได้บอกกล่าวท่านเนาะ ไม่รู้ท่านอยู่หรือไม่อยู่ถ้าอยู่เราก็จะได้คุยกัน ท่านไม่อยู่ก็ต้องรอคลิปหน้าจะได้พูดได้คุยกันนะครับท่าน ฝากไว้นะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ต่างๆที่ วัดท่าเสา นะครับที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะองค์เทพองค์พรหม นะ เนี่ย องค์หลวงปู่สวงองค์มหาเถระต่างๆนะครับเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่างๆที่นี่ นะท่านก็อวยชัย ให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ นะนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม โอ้สวยงามมากอันนี้จะเป็นนะเทพทันใจ นะเทพทันใจที่อยู่ที่นี่ เทพทันใจที่สามารถทำให้เรารวยได้พริบตา นะครับที่คนเขานับถือกันนะอันนี้อีกองค์หนึ่งครับท่านผู้ชม นะนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม อันนี้มุมของเทพครับถ้ามาไหว้ศาลาเนี่ย จะได้ไหว้ครบทีเดียวอันนี้เป็นเทพเทพต่างๆองค์ต่างๆที่อยู่ที่นี่ นะ นี่พ่อปู่ฤาษีนะนั่งงัว พ่อปู่ฤาษีแต่ละองค์แต่ละท่านที่อยู่ที่นี่ก็ถือว่า สุดยอดสุดขลังแล้วยังมีเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะครับที่ดูแล อยู่ตรงนี้ นี่บรรยากาศท่านผู้ชมนะมุมนี้จะสวยมากถ้าใครมาอยู่ตรงนี้ก็จะได้ไหว้ครบ นะครับจะเป็นหลวงพ่อต่างๆที่อยู่ที่นี่จะเป็นหลวงปู่หลวงตาต่างๆที่อยู่ตรงโน้น นะครับก็พระแม่กวนอิมที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะก็จะเห็นไปพร้อมกันที่ผมกดไลค์ แล้วก็เปิดไลค์อยู่นี่นะแล้วก็ใครจะเสี่ยงโชค ขอบุญบารมีเขามีการเสี่ยงซีเสี่ยงซีที่ รับโชครับทรัพย์ด้วยนะผู้ชมนะใครไม่รู้ ก็ลองมาสิครับที่วัดท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสาครปักหมุดมาเลยนะบอกว่ามาหาหลวงพ่อเก่งชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับทำอะไรก็สำเร็จเก่งดังชื่อเลยนะครับท่านผู้ชม